สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
เงินที่พวกเจ้าให้ติปหมู่ข่อยมานี่ล่ะหมู่ข่อยมาซื้อของเฮ็ดบุญอยู่นี่
ทำบุญให้ทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ เอาเพื่อนอะไรอ่ะ โมทนาบุญนะบอส
มันไม่มีอันนี้หรอก
บอสจะหน้า ไม่มีค่ะเราหนูถือ ฟิลเตอร์ไหม มันเป็นตาสร้างผลเอาไม่ก่อน อันนี้ห้างคัก
สิตกก็ฝ่าวตกเด้อฝนนะ
เออนี่ซะ ดูดีแน่ วันนี้วันดีจริงๆพระอาทิตย์ยังทรงกฎนั่น Happy Birthday นะคะ บอส สาธุบุญด้วยนะคะ พระอาทิตย์ทรงกฎ อยู่ไหนอ่ะ Happy Birthday บอสบอย แม่กอดพ่อหรือยังกอดแล้วค่ะ
โอ้ยใส่บุ ยังไม่เห็น
เรากอดแล้วก็บอกว่าเราไม่กอด บอสคือรอแทมมือนี้ รอทุกวัน ก็จะไปทำบุญนะคะ ทำทุกอย่างวันนี้สังฆทาน โรงพยาบาล ปล่อย ปลา ปล่อยทุกๆอย่าง
ไปแมคโครดีกว่าเนาะ มันจะได้ซื้อผลไม้ด้วยทีเดียว จะซื้อผลไม้ไปไหว้ที่ บ้าน
ที่ไหนมันน่าซื้อกว่ากัน ท็อปหรือว่า เอ้ย ท็อปมีไหม
มันบ่มีทออยู่นี่มันมี
อ๋อไม่มี ท็อปมีแต่โลตัส
ใช่มีแต่โลตัส โลตัสก็คือเราไปเสริมไทยนี่แหละแต่ว่ามัน
อ่า มันยังไม่เปิดมั้งนี่สิบโมง แต่แมคโครเปิดแล้ว
ไปแมคโครไปแมคโครไปแมคโครจะครบกว่า
Happy birthday to Boss Boy all the best you are today. สุขสันต์วันเกิด โอ้หนูอ่านไม่ทันอย่าว่ากันนะ อันนี้คือที่แรกแล้วนี่ exclusive ด้วยนี่ใน ไอ จี นี่ มือนี้ไล่เบิดมือแถมผู้เจ้าทาเบิ้งบท ตรงกับวันอาทิตย์ด้วย ศาลหลักเมืองใช่ไหมคะ แม่จุ๊บพ่อหรือยัง
ยัง
โอ้ยเอา
เจอยังไม่จูบ จูบไหม
เขาบอกว่าหนูยังไม่อวยพรเขา เขาบอกว่า หนูต้องอวยพรเขาเป็นคนแรก ไม่เหรอเนาะมันเชยได้คนแรกอะ เราก็รออวยพรเป็นคนสุดท้ายเหรอ